สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรามาติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะครับภาพที่เห็นนี่ครับ เป็นเวลาประมาณ เกือบจะ5 โมงแล้วนะครับ ที่อำเภอหาดใหญ่ครับตอนนี้ผมอยู่ แถวถนนเพชรเกษมฝั่งขาออกนะครับก่อนถึง สี่แยกสนามบินนอกนะครับ ตอนนี้หาดใหญ่ฝนตก หนักเลยครับตอนช่วงเย็นๆ ไฟอัตโนมัตินี่เปิดเลยครับดูก็รู้ว่ามืดแค่ไหนนะครับ ฟ้านี่ เต็มไปด้วย ฝนแล้วครับวันนี้ โอ้นางมโนราเปียกฝนครับวันนี้ครับ ไฟส่องสว่างถือโคมไฟอยู่ครับนางมโนรา ช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 26 พฤศจิกายนนี้นะครับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ก็รายงานนะครับว่าจะมีฝนตกนะครับค่อนข้างหนักครับ ไม่เฉพาะจังหวัดสงขลานะครับพื้นที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงปัตตานียะลานราธิวาสนี่ก็เจอฝนด้วยครับระมัดระวังกันด้วยนะครับฟ้าฝนตอนนี้ มาอีกรอบหนึ่งแล้วครับวันก่อนนี่ก็สุ่มเสี่ยงอยู่ครับหลายพื้นที่เจอฝนตกเจอน้ำขังครับไหลไม่ทันโดนกันไปเลยครับนี่มาอีกรอบหนึ่งแล้วครับเป็นธรรมดาครับช่วงปลายปีของทุกปีครับ ช่วงฝั่งตะวันออกเนี่ยครับภาคใต้จะมี ฝนตกแบบนี้แหละครับก็ระวังระวังกันหน่อยครับแต่ว่าโชคดีนะครับสงขลาบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยหนักเหมือนทางอื่นเหมือนชุมพรนครสุราษฎร์เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยโดนหนักของสงขลาก็ระวังไว้ก่อนครับเพราะว่าตกมาอะไรมาเนี่ยก็ น้ำท่วมฉับพลันเนี่ยมาทีเดียว ช่วงนี้จะเป็นลักษณะของฝน ลงแล้วก็มาทีเดียวน้ำท่วมฉับพลันเรียกว่าน้ำป่าไหลหลากนั่นแหละครับ หนักครับ ระวังกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศขาออกจากตัวเมืองหาดใหญ่นี่ครับ มีแอ่งน้ำขับรถขับราก็ระวังเขาหน่อยครับแอ่งน้ำเนี่ยรถอาจเสียการทรงตัวนะครับเบาได้เบาครับตอนนี้ครับ ดูสภาพอากาศสิครับ นี่ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงสี่แยกสนามบินสี่แยกควนลังแล้วครับนี่ เจอฝนครับวันนี้ ลำบากหน่อยถนนลื่น ขับรถระวังระวังกันด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรามีทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ มาอัปเดตให้ติดตามกันนะครับที่ไหนฝนตกบ้างที่ไหนเป็นยังไงอากาศนี่ ก็ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับเผื่อ เป็นข้อมูลให้ FC ของเราครับได้ติดตามครับจังหวัดไหนฝนตกจังหวัดไหนเป็นยังไงอากาศจะได้เตรียมพร้อมเตรียมตัวกันครับ